ซึ่งจังหวัดมุกดาหารนะครับก็มีการจัดการแข่งขันเรือยาวอีกเช่นกันครับ ปีนี้นะครับใช้ชื่อว่าตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณนะครับสามประเพณีสองฝั่งโขงเชื่อมโยงไหลกระจูครับชิงถ้วยพระราชทานครับ นายวรยานบุญนราชนะครับผู้ราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีแข่งเรือยาวออกพรรษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 ภายใต้ชื่องาน ตีช้างน้ำนอง แข่งเรือยาวโบราณ สามประเพณีสองฝั่งโขงเชื่อมโยงไล่กระจู ที่ลานหน้าท่าเทียบเรือท่าข้ามเทศบาลเมืองมุกดาหาร โดยมีคณะจากแขวงสวรรณเขตนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นำโดยท่านลิงทอง แสงตะวันรองเจ้าแขวงสวรรณเขต และได้รับเกียรติจากกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต พร้อมด้วยคณะจากแขวงสวรรณเขต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ส่วนราชการ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานจำนวนมาก เพื่อทำนุบำรุงศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงาม ส่งเสริมเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และกีฬาเรือพายของจังหวัดมุกดาหาร และที่สำคัญนะครับยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน ชาวแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กับชาวจังหวัดมุกดาหารให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้ครับเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการอัญเชิญนะครับถ้วยพระราชทานทางบก โดยประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร ชาวเรือและชุมชนในเขตเทศบาลมุกดาหารนะครับและพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อันได้แก่ศาลหลักเมืองมุกดาหารศาลเจ้าพ่อเจ้าฟ้า มุงเมืองศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง และพระเจ้าองค์หลวง และพิธีเบิกหน้าน้ำครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่มีการจัดแข่งขันเรือยาว ซึ่งหลายจังหวัดที่เราพูดมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดกับลำน้ำโขง